ทาสหมาต้องฟังทางนี้แล้วล่ะค่ะ ล่าสุดนะคะมีการเปิดประมูลน้องหมาค่ะคุณผู้ชม เป็นน้องสุนัขทหารนะคะที่น้องไม่ผ่านเกณฑ์ค่ะ รอบนี้นะคะมีทั้งหมด ห้าสิบสี่ ตัวค่ะ ซึ่งก็มีการเชิญชวนนะคะให้ประชาชนทาสน้องหมา คนที่รักน้องหมาจริงๆเนี่ยไปร่วมประมูลกันได้ค่ะ แต่บอกไว้ก่อนนิดนึงนะคะ การประมูลสุนัขทหารที่ไม่ผ่านเกณฑ์รอบนี้นะคะ มีเงินอย่างเดียวไม่ได้นะคะ ต้องมีใจรักน้องหมาด้วยค่ะรายละเอียดเป็นอย่างไรมากค่ะมาสรุปกันก็เพจ Facebook นะคะรวมด้วยช่วยสามจังหวัดชายแดนภาคใต้มีการโพสต์ข้อความประชาสัมพันธ์ค่ะคุณผู้ชมให้คนที่รักน้องหมานะคะอยากจะรับน้องหมาเนี่ยไปเลี้ยงไว้ที่บ้านนะคะมาร่วมการประมูลในวันที่ ยี่สิบเจ็ด มกราคมนี้นะคะที่จะมีการประมูลสุนัขทหารที่ไม่ผ่านเกณฑ์ทั้งหมด ห้าสิบสี่ ตัวค่ะที่ศูนย์การสุนัขทหารที่อำเภอปากช่องจังหวัดนครราชสีมานะคะซึ่งทางเพจเองนะคะเขาก็มีการแชร์ข้อความนะคะแล้วก็มีการส่งต่อกันไปค่อนข้างมากค่ะโดยรอบนี้นะคะมีสุนัขทั้งหมด ห้าสิบสี่ ตัวค่ะที่ไม่ผ่านเกณฑ์การพิจารณาเป็นสุนัขทหารนะคะแต่ต้องบอกว่าพันธุ์น่ารักน่ารักทั้งนั้นเลยค่ะมีลาบราดอร์รีทรีฟเวอร์นะคะมีเบลเยียมมารินอยแล้วก็เยอรมันเชฟเฟิร์ดค่ะไปประมูลกันได้เลยนะคะแต่เขาก็มีเงื่อนไขนิดนึงนะคะใครอยากจะไปประมูลรอบนี้ต้องขอคนที่แบบว่ารักน้องหมาจริงๆชอบน้องหมาจริงๆแล้วก็อยากดูแลเขาจริงๆนะและทีนี้นะคะในเพจของเขาก็มีการเปิดคุณสมบัติของคนที่จะไปประมูลด้วยนะคะถึงบอกว่ามีเงินอย่างเดียวประมูลไม่ได้นะคุณต้องมีความพร้อมด้วยนะคะก็มีตัวอย่างนะคุณผู้ชมก็สามารถไปดูรายละเอียดในเพจของเขาได้นะคะว่าคุณสมบัติของคนที่จะสามารถไปประมูลสุนัขทหารที่ไม่ผ่านเกณฑ์ทั้งห้าสิบสี่ตัวเนี่ยได้เนี่ยคุณต้องมีคุณสมบัติอะไรบ้างนะคะไปดูได้เลยค่ะที่เพจ สำหรับสุนัขทั้ง ห้าสิบสี่ ตัวนี้นะคะมีทั้งเพศผู้เพศเมียรวมกันเลยค่ะทุกตัวทำหมันเรียบร้อยแล้วนะคะราคาประมูลที่ต่ำสุดนะคะจะอยู่ที่ประมาณ หนึ่งพันห้าร้อย บาทแต่ว่าราคาสูงสุดจะอยู่